สำหรับกิจกรรมที่ต้อนรับ patch ใหม่นะครับก็มาแล้วนะครับ Welcome 22TOTS นะ Team of the Season ซึ่งรายละเอียดกิจกรรมก็หน้าตาคุ้นๆทั้งนั้นเลยนะเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นการสะสมอัญมณีอีกแล้วนะครับนี่ฮะทางขวาล่างนะก็จะมีอยู่6สีซึ่งก็แน่นอนว่าเราต้องตามหาสีให้ครบนะถึงจะได้การ์ดนี้ครับนี่ 22TOTS คัด50และของรางวัลที่รายล้อมด้วยอัญมณีพวกนี้ก็มีลุ้นบวก8ด้วยนะ6-8แล้วก็การ์ดบวก8การันตีนะครับมีลุ้นบวก8มาให้เปิดกันอีกแล้วครับสำหรับรางวัลผู้จัดการนะครับมีถึง3ใบเลยทีเดียวนอกนั้นก็จะเป็นการ์ด TS นะแล้วก็ไอคอนนะครับรางวัลสูงสุดนะถ้าเกิดว่าแลก 1,000 เหรียญนะไอคอน111เลยทีเดียวเอาล่ะไม่รอช้าครับก็เดี๋ยวมาจัดกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ Welcome 22TOTS วันนี้ผมขอจัดเต็มเลยแล้วกันนะครับผมเอาละครับมาลุยกันเลยดีกว่าครับก็เดี๋ยวเปิดฉากครั้งแรกเนี่ยผมขอ200เหมือนเดิมนะตามสไตล์ของเรานะครับเปิดแบบเบิ่มๆนำร่องไปก่อนนะครับไปครับ200ม่วง1เฮ้ยครบไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6เฮ้ยกด200เหรียญนะครับครบเลยครับรอบแรกนะถือว่าเปิดได้ดีเลยนะครับนี่ครับมาแล้ว ดับ50นะครับผมแล้วก็นี่ครับ1 2 3 4 5นะครับโอ้โหเหลืออะไรเนี่ยเหลือไอคอนนะครับเหลือเพชรม่วงอีกใบหนึ่งนะครับผมจะได้ไอคอนนะ ผมขอลอง100หน่อยแล้วกันนะครับผมดูว่ามันจะเต็มหรือเปล่านะไปครับ1 2 3 4 5โอ้โหไม่เต็มว่ะขาดเพชรม่วงครับ เนี่ยขาดเพชรม่วงครับ เพ <laughs> ชรม่วงไม่มาอ่ะหรือว่ามันจะ ค่อนข้างยากวะเพชรม่วงเราขาดม่วงนะครับ1เม็ดนะตอนนี้ นี่ครับเราหมดไป400เหรียญแล้วนะครับเรากด200รอบแรกได้เต็มนะครับแต่ว่า กด100มาไม่เต็มนะครับผมก็ขอทีละ20จนกว่าจะได้เม็ดม่วงก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องกดไปสักเท่าไหร่นะครับถึงจะได้นะฮะแต่ลอง100ไงเผื่อมันแบบว่าโผล่บ้างอะไรเงี้ยเผื่อฟุกนี่ไงมาแล้ว ม่วงครับได้สักทีโอ้โหไอคอน106กว่าจะได้นะครับและนี่ครับดาร์ฟ50นี่คือสำคัญเลยนะในช่วงนี้นักเตะใหม่มาเนี่ยราคามันจะแบบคือถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันพุ่งแน่นอนนะครับเอาล่ะเราเหลือ420เหรียญนะครับไปรูปแบบที่2 200ครั้งเลยดีกว่านะครับมาดูกันว่ามันจะครบหรือเปล่านะครับลุยครับ ฟับเฮ้ยเอฟเฟกต์อย่างนี้ไอคอนชัวร์ มาเฮ้ยม่วง3 108 1อุ้ยของดีแล้วขาดอะไรอะหนึ่งอันเนี่ยตรงนี้ฟ้าขาดฟ้า มาครับเรามาจบงานนี้ดีกว่าครับ200เหรียญครับน่าจะ perfect สุดแล้วครับ ไปครับ ฟ้ามา1ม่วง2อีกแล้ว เนี่ยใครอยากได้ม่วงเนี่ยกด200เลยนะ มาแบบมาดีจัดนะครับ มีทับ100หรือ2นะฮะก็ได้มาพอสมควรนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าจะเฮงขนาดไหนนะเพราะดูจากตรงนี้เนี่ยมันอาจจะ การันตีไม่ได้นะว่าเราเฮงนะครับ <laughs> เงินนี่ก็ ผมมีอยู่ 2,000 เนาะช่วงแรกเดี๋ยวมาดูว่าจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ 24,000 ไปแล้วนะครับ 3,000 นะครับ 54,000 ไปแล้ว 70,000 เฮ้ย 80,000 เฮ้ย 80,000 81,000 โดยประมาณนะครับ 81,000 ล้านเพราะผมมีอยู่ 2,000 เนาะช่วงแรกนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับแต่ดูจากการ์ดแล้วนะครับไม่ได้เยอะมากนะน่าจะแป๊บเดียวหมดนะน่าจะแป๊บเดียวหมด104ลุ้น TS นี่ครับ นี่จะเป็นหน้าต่างการเปิดการ์ดแบบใหม่นะเขาบอกว่ามันจะน่าตื่นเต้นกว่าเดิมนะครับไปลุยเลยครับ10ใบรวด แล้วเปิดมา พุ่งเข้าไป ยังไงมาอย่างนี้เลยนะครับผมมาอย่างนี้เลยอุ้ย600ล้านครับเนี่ยราคามันจะอยู่ข้างๆนะดูอลังการนะครับ <laughs> ดูอลังการ ก็เปิดซ้ำไปอีก2ใบ แล้วก็ฟาบอ๋อถ้าราคาต่ำมันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากนะครับประมาณนี้เปิดมาครับ2 ถึง 4เฮ้ย เหมือนจะทะลุเข้ามานิดหน่อยนะครับเป็นซอนเฮืองมินนะครับมันก็ ดูลีลาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่แบบดีมากๆมันน่าจะแบบ เป็นทางยาวไปเลยนะตอนนี้ขอ TS ก่อน TS <laughs> ยังไม่มาเลย <laughs> ฟ้าบ นี่ไง BTB มีกราฟิกนะครับผมแอนิเมชันนะรอบข้าง ขอมุดหน่อย มาแล้วอะไรอ่ะตัวแรก <laughs> ใครวะเนี่ย Team of the Season มาแล้วครับปีกขวาฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็มีกราฟิกเฉพาะของปีนั้นๆด้วยนะครับเนี่ยเรืองแสง104อ่ะ12ชิ้นอ่ะ จัดไป ใบแรก พุ่งเข้ามาในอุโมงค์ มาเร็วจังวะเฮ้ยอาราโค มาแล้วว่ะ <laughs> รูปยังไม่ขึ้นเลยอ่ะคิดดู คือแบบมาไวจัดคือวันนี้ต้องบวก5แล้วล่ะอาราโคนะ ได้ลองแน่นอนนะครับวันนี้ โอ้ ตัวนี้แทบจะต่ำสุดนะครับเกนดูซี่ก็มาครับเกนดูซี่ พระเจ้าช่วย โอ้โหเจ้าฟิลิกก็มาว่ะ แต่ไม่น่าประทับใจอะไรครับตัวนี้ เอ้ยโอ้ไม่มุดเลยอ่ะ ขอมุดหน่อย ฟ้าบ โอ้ใครวะเนี่ย มุดมาเป็น โอ้โหโกครับโกฮอลแลนด์ครับขอมุดแบบลึกๆได้ไหม ใครวะเนี่ยขอแบบเบิ่มๆหน่อยว่าเฮ้ย ฟับ แทบจะไม่คุ้นเลยบางคน โอ้ ฟับโอ้กองหลังโครเอเชีย ฟอร์มดีเนาะนักเตะโครเอเชีย มารัวๆเลย เฮ้ย มุดนิดนึง โบโซวิตครับผมและใบสุดท้ายครับ ของการ104มุดลึกๆไม่ลึก แอนโทนีนะครับผมโอเค ก็น่าจะได้ลองครับตัวนี้นะมีข่าวกับหลากหลายทีมในซีซั่นนี้นะครับลุ้นไอคอนนะครับ TS นะครับใบนี้ก็น่าจะมุดลึกอยู่มั้ง จัดไป ถ้าเป็นไอคอนก็น่าลุ้นครับ มุดแบบลึก <laughs> เทเซเก้ 1,200 มาครับอีก3ใบครับไอคอนครับ106นะผมขอไปทีละใบแล้วกันขอมุดแบบสุดทางได้ไหม สุดทาง เฮ้ยนาซา เหลือ 1,800 นาซานะครับราคาไม่ต่างกันมากครับกับเทเซเก้ มุดแบบลึกๆโอ้ซีดอฟ ไม่น่าจะใช้กันละ มาอีกใบแล้วครับโอ้ปาร์คจีซุง 5,900 นะครับ แต่ถ้าเป็นโดอ้วนเนี่ยน่าจะยังฮิตกันอยู่นะโดอ้วนองรี อะไรเทือกนั้นซีดงซีดานนะฮะ และมุดมา โอ้เยโร่ เท่าไหร่ 1,700 เน้นไอคอนไปก่อนแล้วกันนะครับใบนี้ ถ้าโดมานี่คือรวยนะครับ รวยแน่นอน จัดไป มุดแบบลึกๆโอ้โห โรนัลดินโญ่ <laughs> ขนาดดินโญ่ยังไม่ค่อยได้ลุ้นอ่ะ อุ้ยบวก5ว่ะ มาทิอุส นูเนสตัวละ 1,400 ค่าพลัง111เลยนะแพงสุดใครเลวานนะมา สักตัวตัวท็อปสักตัว มุดมา มุดมา โอ้เบนเยเดอร์ สองเท้าหนาพิเศษ หนาพิเศษ <laughs> หนาพิเศษอีกแล้วเบนเยเดอร์มันตัวเล็กมากเลยนะ ขอดูก่อนนะครับ หนาพิเศษ หนาแล้วเหรอ150ครับ Team of the Season นักเตะยอดเยี่ยมแห่งซีซั่นนี้เป็นใคร เกนดูซี่ไอสัตว์ และมุดมา มานูเอลหน่อยไปลุย ตัวนี้ บูกโยซาก้า107เลยว่ะ 1000M มีใครอยากได้ไหม แฮร์รี่เคน ตัวนี้น่าจะแพงนิดนึงแต่ได้ตัวนี้ยังสองเท้าป่าวะ ไม่รู้นะ ตัวที่3มิลิเตาก็มา ตัวนี้ก็เก่งครับมิลิเตาของราชันชุดขาวนะครับ แล้วตัวนี้โมดิตก็มาเฮ้ยตัวบาซ่าไม่มีเลย โอ้โหควรมี่ ได้เคนนะ เคนเล่นตัวหนึ่ง โอ้ใครไม่รู้นะครับมาครับทีละใบครับดาบ50ขอตัวดีๆสักตัวดูซานวลาโฮวิดนะครับ 2,000 ราคายังไม่ขยับ ขอศูนย์หน้าอีกสัก2ตัว โคตรโลภโอ้โห กลางลุกก็มาขอศูนย์หน้าขอศูนย์หน้า บูโน่แฟร์นันส์ไม่แพงว่ะมา109ครับมีแต่ตัวท็อปนะใบนี้ลุ้นให้เป็น เลวาน จัดไป ใบนี้ เอ็นคุณคูอ่ะ เฮ้ยถือว่าตอบโจทย์ นะครับลุ้นบวก8ครับมีไม่กี่ใบนะใกล้จะหมดแล้วนะครับเราต้องลุ้นกันให้เป็นบวก8แล้วครับใบนี้จัดไปครับ บวก8บวก8โอ้โห ไม่ให้ลุ้นเลยเหรอ <laughs> คือเปิดมานี่คือแบบ ไม่มีเดินไม่มีอะไรแล้วนะคือจังหวะมันจะเร็วมากปรับตัวไม่ทัน เลยทีเดียวเชียวไปใบแรก เราไปทีละใบนะใบนี้ การเปิดแบบใหม่มันต้องลุ้นนิดนึงนะครับโอ้โหเคฮิวครับผมเท่าไหร่อะ800เหรอ <laughs> จะดีใจดีไหมเนี่ย โอ้โหละเชื่อเลย เจ้าบ้า โอ้โหแล้วไวอีกแล้วจังหวะนี้บวก7ครับมาทีละ500 700 800โอ้โหไอ้นี่ <laughs> 6 ล้านโอ้โหไม่ต้องลุ้นเลย เปิดกันตรงนี้เจ๊งกันตรงนี้เลยโอ้โหแต่ละตัวลุ้นบวก8จริงไหมเนี่ย เฮ้ย ไปอย่างไวครับ อ้าวมุดนิดนึง มุดแบบสั้นๆบวก7 600โอ้เปิดเจ๊งกันตรงนี้เลยทีเดียว เอ้ยเหมือนจะลึกนิดนึงเอ้ยอาตูบวก8โอ้ 3,000 ครับ แล้วยังไงใบนี้มุดนิดนึง แล้วเป็น อาตูซ้ำ <laughs> ซ้ำด้วยถ้าใครดวงดีก็อาจจะรวยแบบระเบิดระเบ้อไปเลยนะแต่ผมนี่ ยังไม่มาเลยนะ ตัวหลักหมื่นยังไม่โผล่เลยนะครับ แล้วเปิดมาใบนี้ก็ ใครวะเนี่ยบวก6ไปครับ แล้วก็ไปให้สุดนะแล้วก็เดี๋ยวไปเล่น TS กันนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะโอ้โห 2,000 ก็ ตอนนี้เอ้ย อาชีเหรอ เฮ้ย คือยังไงอ๋อ ก็ออกมาเต้นอย่างนี้เลย โอ้ได้ราคาหลักหมื่นก็ออกมาเต้นอย่างนี้เลยนะ โอ้พอมันมามันก็ไวเลยนะครับ เป็นฮาจี้ไงคือมันไม่แพงอ่ะ <laughs> มันหมื่นแต่มันไม่แพงมากอ่ะ มาอีกวะ โอ้สุดแค่ตรงนี้ว่ะ <laughs> เฮกเตอร์ตัวละ600ครับบวก8แต่มันไปไวจริง คือแบบ <laughs> จอดแค่ตรงนี้ก็พอสรุปวันนี้นะครับก็เจ๊งพอสมควรนะไม่มีแบบตัวแบบแจ่มๆให้เราแบบว่า ลุ้นเลยมีแค่ฮาจี้นะที่แบบไปสุดทางตัวเดียวนะครับ อย่างเกลือแต่เงินเยอะนะครับเงินนี่การันตีว่าค่อนข้างเยอะ มาครับ บวก5ครั้งที่1เฮ้ยมันจะเป็นลางป่าวะถ้าเราพูดครั้งที่1มันน่าจะมีครั้งที่2บวก5เราโคครั้งแรกและครั้งสุดท้าย มาครับ ขอนิ่งๆจัดไปนิ่งๆโรนัลอาราโค จบไปโอ้โห one shot ว่ะ ถือว่าคุยกันง่ายนะตัวนี้พลัง111สูง192ทรงเหมือนปีเก้เลยโอ้โหอาราโค หนักกว่านะปีเก้แข็งกว่าธรรมดาเขาบวก8นะครับมาครับไรกาด บวก4มีป้องกันโอ้ไม่ใช้ดีกว่านะก็ขอละกิจกรรมวันนี้มันเลอะเทอะเกินไปละขอรายการบวก4ก็น่าจะพอปลอบใจได้บ้าง จัดไป แฟงรายกาด แตก